สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Undone Terra Blue Lagoon เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Undone เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็รีวิวไปหลายเรือนแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ micro brand จากประเทศฮ่องกงนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ขึ้นชื่อเรื่องการเปิดให้คนจะสั่งซื้อเนี่ยไป custom นั่น custom นี่นะครับ เช่นเปลี่ยนสไตล์เข็ม เปลี่ยนพื้นหน้าปัด เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ได้เยอะมากๆนะครับ แต่เขาก็จะมี line up ที่แบบมันเป็น line up พิเศษที่มันอาจจะ custom ได้ไม่เยอะนะ แต่ว่าก็จะมีหน้าตาที่มันพิเศษกว่ารุ่น custom ทั่วไปได้นะครับ ออกมาขายอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งเรือนเนี้ยก็เป็นหนึ่งใน line up นั้นนะครับที่แบบมันทำมาหน้าตาดูดีมากนะ ถึงแม้ว่ามันจะ custom อะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมชอบเรือนนี้มากๆเลยนะ คือมันเป็นโมเดลหนึ่งที่แบบมันเหมือนมีการนำเอาเอกลักษณ์ของนาฬิกาชื่อดังหลาย ๆ อย่างอะเอามาใส่ในเรือนนี้ได้ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนว แล้วก็ยังไม่ค่อยเจอใครทำนะครับ เอาแค่อย่างแรกก่อนเลยนะ คือตัวเคสเนี่ย ผมจะมีความรู้สึกว่าตัวเคสมันมีกลิ่นอายของพวก Patek Philippe Aquanaut อยู่เบาๆนะครับ เพราะว่าทรงที่แบบมันดูจะเหมือนเป็นแปดเหลี่ยม แต่มันก็ไม่ใช่นะ มันก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเคสตัวทรงดูลักสั้นๆ คล้ายๆกับเป็น Integrate Bracelet นะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพนะว่าถ้าเกิดมีสายของ Aquanaut อ่ะสีดำที่เป็นเป็นลายลูกระเบิดอ่ะมาเชื่อมต่อกับตัวเรือนออกไปนะครับ เป็นสีดำนะ แล้วก็เชื่อมต่อติดๆเลยอ่ะ มันก็จะดูเป็น Aquanaut มากๆนะครับ ซึ่งตัวเคสก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบละนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดิมทีอ่ะสีมันจะไม่ได้มาเป็นสีสดๆแบบนี้นะครับ มันจะมาเป็นสีเรียบๆก่อนเลย แต่ว่าพวกสีเรียบเนี่ยหน้าปัดมันจะยังไม่มีพวกลายอย่างเงี้ยที่มันเป็นลายลูกระเบิดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสีใหม่ของเขาอ่ะ Blue Lagoon กับ Safari นะครับ มันจะเป็นสีเขียวเข้มๆกับสีฟ้า Turquoise Blue แบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสีแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะไปนึกถึงพวก Patek Philippe Tiffany Blue นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Rolex ที่เป็นหน้า Tiffany Blue ตัว Oyster Perpetual เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสีที่จริงๆก็เรียกว่ากำลังฮิตแหละ แล้วก็ไม่ได้มีการลิขสิทธิ์อะไรอะว่าแบบสีนี้ใครห้ามใช้อะไรแบบนี้นะครับ คือนาฬิกาหลายๆแบรนด์ที่อยากจะเกาะกระแสก็เอาสีนี้มาใช้แล้วก็สร้างความโดดเด่นให้กับนาฬิกาได้นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเรือนนี้มันทำได้เก๋ดีนะก็คือเรื่องหน้าปัดนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบ grid สี่เหลี่ยมเหมือนแบบเป็นลูกระเบิดแบบนี้ ซึ่งพอเห็นปั๊บเนี่ยหลายๆคนก็จะแบบไปคุ้นๆกับพวก Patek Philippe Aquanaut นะครับหรือนาฬิกาญี่ปุ่นหลายๆเรือนนะครับอย่างพวก Seiko ตระกูล King ทั้งหลายอ่ะเช่น King Samurai King Sumo PADI อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีการใช้หน้าปัดลายลูกระเบิดแบบนี้กันเยอะนะ ซึ่งลายแบบนี้มันจะทำให้นาฬิกามันดูมีกลิ่นอายความแบบวินเทจเบาๆนะครับแล้วก็มีการเล่น detail ที่ มันทำค่อนข้างจะยากนะแบบนี้นะครับ โดยที่มาดูที่หน้าปัดของตัวนี้ใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวร่องของเขาอะมันจะเป็นร่องลงไปที่มันก็มีความลึกชัดเจนดีนะ คือนาฬิกาบางเรือนเนี่ยถ้าเกิดราคามันยังไม่ได้แพงมากนะครับ ไอ้พวกร่องลายระเบิดพวกนี้มันจะไม่ได้แบบลึกลงไปชัดมากอะ่ะ หรือบางทีอ่ะเขาอาจจะตีเป็นเส้นสกรีนอยู่บนหน้าปัดเลยก็ทำได้นะครับ แต่อันเนี้ยก็คือมีการเซาะร่องเห็น layer ความหนาชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ทำให้นาฬิกาหน้าปัดมันดูดีขึ้นเยอะนะ ส่วนสีเนี่ยเป็นสีฟ้าๆที่ก็สวยดีนะครับ แต่จุดหนึ่งที่อยากให้ดูหน่อยนะ คือความละเอียดของสีสันหรือว่า texture เนี่ย มันมีความแบบ grain ประมาณนึงอะ่ะ คือมันมีแบบเป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมแอบคิดนิดนึงว่าแบบถ้าเกิดมันเรียบกว่านี้อ่ะ มันอาจจะเหมาะกับสีหน้าปัดฟ้าๆแบบนี้ได้มากกว่านะครับ คือ texture แบบนี้โอเค ถ้าเกิดมันเป็นหน้าปัดสีเขียวตระกูลซาฟารีตระกูลแบบลุยๆ หรือเป็นสีดำอ่ะผมจะไม่ติดมากนะ แต่พอมันเป็นสีฟ้าแล้ว texture มันมันลุยทีไรอ่ะ ผมจะรู้สึกว่าอืมมันดูไม่ค่อยเข้ากับความแบบฟ้าๆความคุณหนูของเรือนนี้นะครับ คืออย่างเรือนนี้ภาพรวมมันมาลูกคุณหนูมากนะ หน้าฟ้าสายขาวเรือนเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ มันดูเป็นนาฬิกาแบบไม่ได้ลุยอ่ะ แต่ว่า texture มันก็แอบลุยเกินไปนิดนึงอ่ะประมาณนั้นนะครับ แต่ที่เหลือภาพรวมนี่ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ส่วนหน้าปัดด้านในเนี่ยการวางตัวอักษรเนี่ยจะมาแนวๆแบบ Aquanaut เลยนะ คือเป็นเลขชัดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ marker ด้านนอกเนี่ยจะมีมาให้แค่ สี่ จุดแบบนี้ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็มีรูมาให้นะครับ เป็นเข็มยาวๆ ส่วนตัวกระจกเนี่ยมาแบบเป็นโดมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น sapphire crystal ด้วย การตัดแสงถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ คือบางมุมก็เห็นได้เคลียร์ดีนะ แต่ด้วยความโดมแบบนี้ยังไงเวลามันสะท้อนฝ้าหรือว่าสะท้อนแบบภาพด้านนอกมา มันก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เป็นข้อดีข้อเสียของกระจกทรงนี้นะ คือสวย แต่เรื่องการตัดแสงเนี่ยก็ทำใจนิดนึง ส่วนตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยเป็นเครื่องตระกูล เอ็น เอส สามสิบห้า นะครับของ Seiko นะครับ ดังนั้นการใช้งานก็ง่ายๆเลย ไม่ได้มีอะไรยากนะ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยสามารถเกลียวออกมาแบบนี้ได้นะครับ เป็น screw down crown นะ แล้วก็สามารถหมุนขึ้นลานได้เลยนะครับ การขึ้นลานก็ smooth ประมาณหนึ่งในระดับเดียวกับ Seiko อยู่ละนะครับ ดึงเม็ดมะยมออกมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะ ผมว่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็ไม่ได้มีช่องวันที่มาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเคสอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ เป็นทรงที่แบบชอบมากเลยอะ่ะ มันเล็กๆดีนะครับ แล้วก็การขัดเงาเนี่ยถือว่าขัดมาได้ดีนะ ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีริ้วที่แบบมันมีความละเอียดนะครับ เล่นกับแสงได้ดีมากนะ อย่างเงี้ยเวลาผมแบบหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ มันจะสะท้อนแสงเป็นประกายสวยเลย แล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็นการขัดเงาผสมขัดด้านมานะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็จะเปิดโชว์เครื่อง Seiko มาแบบนี้นะครับ เป็นสีเงินๆนะ ไม่ได้มีdetail อะไรเยอะนะ รอบๆก็จะมีพวกสเปคต่างๆบอกไว้นะครับ เป็น Stainless Steel สามหนึ่งหก แอล สเปคการกันน้ำเรือนี้ทำได้ ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็แช่น้ำได้แต่ว่าเอาไปลงดำน้ำว่ายน้ำจริงจังเนี่ยไม่แนะนำนะครับ ก็เสี่ยงไปนิดนึงนะ ถึงแม้ว่าเป็น Screw Down Crown ก็ตามนะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดออกมานะประมาณ สามสิบเจ็ด มิลนะครับ เป็นไซส์ที่แบบดีมากอะชอบมากเลย คนข้อมือเล็กนี่แบบยิ้มแน่นอนนะครับ ความหนา สิบสองจุดสี่ มิล ส่วน lug to lug เนี่ยออกมาประมาณ สี่สิบสาม มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยชั่งกันซะหน่อยนะครับ ออกมาเนี่ย เจ็ดสิบสี่ กรัมเท่านั้นนะ ถือว่าไม่ได้หนักเลยนะครับ ใส่ใช้งานได้สบายเลย ตัวสายเนี่ยก็เป็นสายยางสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านหลังสายจะมีความเว้าๆแบบแบบนี้ทำให้แบบสายเนี่ยมันจะสามารถโค้งได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ด้วยรูปทรงสายแบบนี้นะ ซึ่งเป็นสาย texture เรียบๆเลยนะครับ แต่ว่าสายอ่ะผมแอบคิดว่า texture มันจริงๆมันสวยนะ แต่มันแอบไม่ค่อยเข้ากับหน้าปัดตัวนี้เท่าไหร่นะ จริงๆสายอยากอาจจะอยากแค่แบบมันมี detail นิดนึง อาจจะเป็นลายเส้นบางอย่างนะครับ หรือว่าจะตีเป็นแบบคล้ายๆลายระเบิดอะให้มันล้อกับตัวหน้าปัดก็ได้นะ เอาง่ายๆเหมือน Patek Aquanaut อะนะครับ ตัวนั้นมันก็จะเข้ากับสายได้ดีมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยเหมือนถ้าเกิดเพื่อนๆดูแค่หน้าปัดอะอ่ะมันดูแบบ detail มันเยอะนะ มันแน่นนะครับ แต่ว่าพอดูสายอย่างเดียวอะมันดูมินิมอลนะ เรียบร้อย มันดูเหมือนแบบคนละทางกับตัวเรือนพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแค่โทนนะ เอาแค่ภาพรวมสีสันอย่างเงี้ย ฟ้า steel ขาวเนี่ยมันไปด้วยกันได้สวยอยู่แล้วนะครับ ให้กลิ่นอายความหรูๆแบบคุณหนูคุณหนูผู้ดีผู้ดีอะไรแบบนี้นะครับ รายละเอียดของสายก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยมีความหนืดประมาณหนึ่งนะ คือ texture เขามันจะแบบไม่ได้เป็นซิลิโคนลื่นๆอ่ะ ดังนั้นไอ้ texture พวกเนี้ยมันจะดูดฝุ่นดูดแบบพวกสิ่งสกปรกได้ดีมากๆเลยนะครับ คืออันนี้แบบต้องหมั่นทำความสะอาดแบบประมาณนึงเลยอ่ะ คือมันจะมีพวกเศษผงดำๆเศษแบบพวก ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมาติดเยอะมากนะครับ เป็นสายที่เรียกว่าก็ต้องทำความสะอาดกันจริงจังนิดนึงอ่ะ คือถ้าเกิดใครที่ไม่ไหวอ่ะแนะนำไปเป็นพวกสายผ้าสายอย่างอื่นจะดีกว่านะครับ เนี่ยไม่ทันไรนะมาละนะครับ พวกเศษๆอย่างเงี้ยมันจะเกาะมันจะติดได้ง่ายมากๆ เราก็เอานิ้วปาดๆออก เอาลูบๆออกแบบนี้ก็ได้นะครับ Undone Terra อยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นว่าหน้าตาสีสันเนี่ยดูสวยนะ สีฟ้านี่ดูโทนกำลังดีเลยนะครับ ดูแบบมีความสดใสโดดเด่นขึ้นมาจากข้อมือมากๆนะครับ ซึ่งเวลาใช้งานจริงอย่างหนึ่งที่แอบกวนใจก็น่าจะเป็นเรื่องการสะท้อนหน้าปัดนี่แหละนะครับ คือกระจกทรงโดมอ่ะ มันเหมือนเรามองกระจกตอนที่เราจะเลี้ยวรถอ่ะนะครับ ที่เขาชอบติดไว้ตามมุมที่มันเป็นมุมอับอ่ะ มันจะสะท้อนของเข้ามาเยอะๆประมาณนั้นเลยนะ คืออย่างเงี้ยนะครับ แค่ผมเงยขึ้นไปนิดนึงนะ ปกติถ้าเกิดเงยนาฬิกาขึ้นไปประมาณนี้มันจะยังไม่ได้เห็นอะไรแบบเนี้ยด้านนอกอะเยอะนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็แบบมาเต็มเลยนะครับ เห็นกระจงกระจกเห็นแบบรอบๆบ้านผมแบบเนี้ยค่อนข้างจะชัดนะ ก็ต้องหักเข้ามาเยอะๆหน่อยมาถึงจะเริ่มเคลียร์นะครับ แต่มุมที่มันเคลียร์มันก็เคลียร์มากเลยนะ อย่างเนี้ยเพื่อนๆลองดูคือแบบกระจกมันหายไปเลยนะครับ แต่พอมุมที่มันสะท้อนมันก็แบบโอ้โหเรียบร้อยนะครับ คือกระจุยกระจายก็เป็นความกวนใจเล็กน้อยนะ เวลามันเจอแสงอ่ะจะหามุมถ่ายรูปที่มันชัดๆ มันก็ต้องหมุนแบบทำมุมประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เหมาะกับใคร ผมก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบนาฬิกาสี Tiffany Blue นะครับ หรือว่าแบบกำลังหานาฬิกาสีแนวๆนั้นอยู่ที่คนกำลังฮิตกันอ่ะ แต่ว่าซื้อพวกแบบ Rolex กับ Patek มันก็แบบแพงเกินนะครับ มันราคามัน overprice มากๆนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีนาฬิกาที่ทำสีสันมาประมาณอย่างเงี้ยเยอะมากๆแล้วนะ มีให้เลือกแบบหลายช่วงราคามากๆนะเอาแบบถูกๆเลยเนี่ยเอาบ้ามันก็แบบไม่กี่พันนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะได้นาฬิกาที่คุณภาพดีขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย Undone เขาก็เหมือนพิสูจน์ตัวเองมานานแล้วแหละว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็ คนให้การยอมรับกันทั่วโลกนะครับ แล้วก็นาฬิกามันก็มีกลิ่นอายนาฬิกาแพงๆระดับโลกอ่ะอยู่หลายตัวด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คนที่ข้อมือแบบไม่ได้ใหญ่มากอ่ะจะชอบเรือนนี้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่แบบมันกำลังพอดีนะ แต่คนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะครับ เพื่อนๆลองดูสายเนี่ยมันเผื่อไปให้แบบหลายนิ้วเลยนะครับ คืออย่างน้อยๆเจ็ดนิ้ว เจ็ดจุดห้า นิ้วนี่ใส่ได้แน่นอน ใครที่กำลังมองหานาฬิกากลิ่นอายประมาณนี้อยู่เนี่ย ตัวนี้ก็ใช้งานได้โอเคเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้สำคัญมากเลย คือตอนนี้ Undone เขามีช็อปในประเทศไทยแล้วนะครับ มีคนนำเข้าเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เขาจะมีเพจในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับ ชื่อ Undone ประเทศไทย เป็นแบบเพจทางการเลย คราวนี้อยากซื้ออยากสั่งอะไรเนี่ย สอบถามได้เลยนะครับ หลายๆเรือนก็มีสต็อกในไทยด้วยไม่ต้องรอของนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะ สำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้คือราคาในไทยแล้วก็รวมภาษีนำเข้ารวมอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ ใครที่อยากได้ก็ลองไปติดต่อกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ